หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีเด็กหญิงวัย หก ปีติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตลงนะคะทำให้บรรดาผู้ปกครองค่ะก็พาลูกพาหลานไปฉีดวัคซีนกันอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ ที่ผ่านมาค่ะที่จุดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โคราชฮอชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชทางด้านนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาพร้อมบุคลากรทางการแพทย์ได้เปิดให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาส้มในเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีและไฟเซอร์ฝาม่วงในเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ซึ่งพบว่าเมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผู้ปกครองทยอยนำบุตรหลานมาขอรับบริการ Walk-in ฉีดวัคซีนกันอย่างคึกคักทีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็เป็นการมาฉีดวัคซีนเข็มที่สองซึ่งเป็นเข็มบูสต์กันอย่างคึกคัก แต่ว่าบุคลากรที่ให้บริการฉีดวัคซีนมีเพียงแค่สี่คนเท่านั้นค่ะจึงทำให้ไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้มาขอรับบริการที่เฉลี่ยในช่วงนี้ตกวันละประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย คนทำให้การมารับบริการฉีดวัคซีนค่อนข้างรอนานนิดนึงนะคะ โดยในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็มีทางด้านนางออนจิราสิริมงคลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับกรรมการเหล่ากาชาดได้เดินทางมาให้กำลังใจผู้ปกครองและบุตรหลานที่มาฉีดวัคซีนเพราะว่าบางคนนั้นกลัวเข็มค่ะก็ร้องส่งเสียงดังเมื่อเห็นเข็มฉีดยาจึงต้องมาคอยปลอบประโลมให้คลายความหวาดกลัว ส่วนทางด้านนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาได้เปิดเผยถึงภาพรวมของคลินิกโรคระบบทางเดินหายใจว่า ในแต่ละวันช่วงนี้ค่ะจะมีผู้มาขอรับบริการตรวจ เอ ที เค ประมาณ สองถึงสามร้อย รายซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มลูกหลานที่พาผู้สูงวัยที่เป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด มีอาการป่วยมาตรวจ เอ ที เค ผลตรวจเฉลี่ยพบเชื้อ สองร้อย รายซึ่งแพทย์ได้ประเมินอาการถ้าหากว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก็จะให้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชเพื่อคอยสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด ซึ่งล่าสุดนั้นพบว่ามีผู้ป่วยโควิดที่ต้องรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจำนวน หกสิบ เตียงและหนึ่งในนั้นนะคะจำนวน สิบสอง รายจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ป่วยเป็นเด็กหญิงอายุ หก ปีมีภาวะโรคทางสมองติดเชื้อโควิดและได้เสียชีวิตลงในเวลาต่อมาจึงทำให้ผู้ปกครองรีบพาลูกพาหลานมาฉีดวัคซีนกันอย่างคึกคัก ทั้งนี้นะคะทางนายแพทย์เจตยังบอกต่อได้ค่ะว่าสถานการณ์ความรุนแรงของโรคยังคงมีอย่างต่อเนื่องซึ่งในทุกวันเสาร์อาทิตย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมายังคงให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วไปอยู่ค่ะ ส่วนเด็กเล็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี ให้เข้ารับการฉีดวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากว่าเด็กเล็กนั้นจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ หากผู้ได้รับบริการติดโควิด ก็ขอให้เว้นระยะไป สาม เดือนก่อน จึงสามารถมารับวัคซีนโควิดได้ เพื่อความปลอดภัยของท่าน ซึ่งท่านใดอยากจะไปฉีดวัคซีนเป็นเข็มบูสต์นะคะ สามารถติดตามข่าวสารการฉีดวัคซีนได้ที่เพจ Facebook โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ